ล่าสุดพี่น้องครับ ศิลปินที่เพิ่งประกาศลงจากวงแพรวพราวแสงทอง หรือว่าอดีตศิลปินของวงแสงทองนี่แหละครับ
ค่ะ
เขาประกาศลาออกแล้ว แล้วก็ไปมาอย่างถูกต้องได้ลาออกกับผู้จัดการแล้ว
ค่ะ
ผู้จัดการเองก็รับรู้แต่ไปโผล่ขึ้นวงใหม่
ค่ะ
กลับโดนทัวร์ลงยับดราม่าถล่มหนักเกิดอีหยังขึ้นเมื่อนี้เขาอยู่กับทางสาวกุ๊กเขมราฐนะครับ สาวกุ๊ก
ค่ะ สวัสดีค่ะ บาวโจ
ครับผม
เกิดอิหยังขึ้นค่ะ
อ่ะ
คืออ่าดราม่าน้องขนาดนี้ดราม่ายับขนาดนี้ทั้งที่น้องทำถูกต้องแล้ว
อือหือ อืม
อืมทำถูกต้องทุกอย่างในการขอลาลงขอลาออกจากวงแสงทองเนาะอ่า
อืม ครับ อือฮึแล้วก็จบฤดูกาลไปแล้วด้วยแล้วน้องเองก็ไม่ได้มีไม่ได้มีสัญญากับทางค่ายกับกับทางวงด้วย
ใช่แล้ว ค่ะ
การที่น้องจะขึ้นจะลงอันเนี้ยมันก็เป็นสิทธิ์ของน้อง แล้วทางบอสเองทางผู้จัดการยุ้ยเองเนี่ยก็รับรู้แล้วก็ไม่ได้ว่าอะไร
ถูก
ก็เคารพการตัดสินใจ แต่ทำไมดราม่า เอฟ ซี ถึงไปถล่มน้องเพราะอะไรก็เพราะเรื่องไหนรู้ไหม
อืม ค่ะ
เพราะหลายๆคนอาจจะไม่เข้าใจหรือเข้าใจผิดหรือเปล่า
ค่ะ
หรืออ่านไม่ครบไหม
อืม
ในในประเด็นที่พี่ยุ้ยโพสต์วันนั้น แล้วก็แคปแชทของน้องฮาร์ทเนี่ย
ค่ะ น่า
มาโพสต์เนี่ย
อืม น่าจะเป็นการเข้าใจผิดนะ
อืม
น่าจะอ่านรายละเอียดไม่ครบ
ครับผม
ก็เลยดราม่าไปลงน้อง พอเห็นน้องประกาศเนาะบ่าวโจ้
อือหือ
พอเห็นน้องประกาศขึ้นหมอลำวงใหม่ก็คือ
ครับ
น้องฮาร์ทประกาศขึ้นหมอขึ้นอ่าวงหมอลำอลังการโชว์
ครับผม
อ่า แล้วน้องฮาร์ทได้ประกาศว่า อย่างเป็นทางการครับ วงหมอลำมีเกิดขึ้นใหม่มากมาย
ครับ
เพื่อเป็นทางเลือกให้ผู้ชมผู้ฟังได้เลือกดูและสามารถดูหลายๆวงพร้อมกันได้เป็นสีสันทางเลือก เหมือนเปิดทีวีนะครับ
อืม
แม่ๆเปลี่ยนช่องไปมาได้ ในวันนี้น้องฮาร์ทได้มีโอกาสสังกัดวงใหม่
ครับ
ในนามน้องฮาร์ทพีรพัฒน์เสียงวิหกอลังการโชว์
อือฮึ
อ่ะขอน้อมกับฝากเนื้อฝากตัวกับแม่แม่
อืม
เอฟ ซี ทั้งเก่าใหม่ เปิดใจให้บักลาอีกจากคนในเด้อครับ เพราะชีวิตน้องฮาร์ทบนเส้นทางหากขาดแฟนคลับ
ครับผม
ขาดกำลังใจจากผู้ฟังกะคงเดินต่อไปไม่ได้ นี่เป็นโพสต์โพสต์นี้แหละ
ครับ
คือแฟนคลับชาวเน็ตก็เลยไม่พอใจทัวร์ไปลงน้องฮาร์ทว่า
อืม
ตอนที่ประกาศลงจากแพรวพราวแสงทองวงแพรวพราวแสงทองทำไมบอกว่าจะไปศึกษาต่อ นี่ก็คือเป็นประเด็น
อืม อื
ค่ะ
ม อ่ะ บางคนก็ถึงขนาดบอกว่าผิดหวังกับน้องฮาร์ท
อ่ะ อืม
อ่า เพราะเหตุผลในวันนั้นไม่เหมือนในวันนี้ อะไรอย่างเงี้ย
อ่ะ อืมบางอืม
จนล่าสุดน้อง จนล่าสุดน้องฮาร์ทเองเนี่ยก็ได้เห็นถึง ประเด็นแล้วก็กระแสที่มีคอมเมนต์ที่แตกออกเป็นสองเสียงแบบนี้น้องเองก็ไม่พอใจเออไม่นิ่งอยู่เฉย
ค่ะ ค่ะ
น้องเองก็ทนไม่ไหวเอาอย่างนี้ซะเนาะ
ค่ะ ใช่ใช่
คือกระทบกับจิตใจน้องนั่นแหละ น้องก็คิดว่าอ่ะมันเกิดอะไรขึ้น น้องก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวนะครับ บอกว่าสำหรับคนที่ไม่เข้าใจนะครับ หากติดตามผมตั้งแต่วันแรก ผมชัดเจนตั้งแต่วันแรกจนวันนี้ คือผมไม่ยุ่งในเรื่องส่วนตัว ขอโอกาสทำงานผมชัดเจนมาเสมอครับ ในวันนี้ผมเลือกที่เรียนก็คือมราชภัฏอุดร
อืม ค่ะ
ธานีเนาะอ่าวงที่ผมจะทำงานแบบไม่กระทบกับวงหรือ กระทบกับวงน้อยที่สุด คือวงนี้แหละครับ ก็คือวงหมอลำอลังการโชว์เนี่ยเสียงวิหกนี่แหละเสียงวิหกสองนี่แหละ
ค่ะ
คือวงนี้เพราะว่าสำนักงานของเสียงวิหกเนี่ยเขาอยู่ที่อุดรธานี
ค่ะ
แล้วน้องก็เลือกเรียนมราชภัฏอุดร
ค่ะ
อ่าแล้วเรามาดูกันดีกว่าว่าเหตุผลในวันนั้นนะครับ ที่น้องลาออกแล้วที่ผู้จัดการยุ้ยนะครับ ได้เอาไปโพสต์ผ่าน Facebook คำอ่าชูวิทย์คำภาระเนี่ย
ค่ะ
คือเป็นการแคป แชทของน้องฮาร์ทเนี่ย เอามาโพสต์บอกว่าน้ำตาจะไหล
อืม
ไม่ว่าหนูจะเดินทางไหน
ค่ะ
ย่อมมีอุปสรรคเสมอ ค่อยๆคิด ค่อยๆเดิน เดินอย่างระวังนะลูก
ค่ะ
ไม่ว่าหนูจะเลือกเดินทางสายไหน แม่ก็ยังรักหนูเหมือนเดิมนะลูก เพราะหนูคือลูกชายของแม่ แม่จะรอดูการเติบโตของหนูนะคนเก่ง อันนี้พี่ยุ้ยโพสต์นะ
ค่ะ
อ่าเรามาส่องแชทกันหน่อยดีกว่า แชทที่พี่ยุ้ยแคปมาโพสต์ก็คือแชทที่พี่ยุ้ยคุยกับน้องฮาร์ทนี่แหละ
ใช่แล้ว
อ่า น้องฮาร์ทพิมพ์ไปหาพี่ยุ้ยบอกว่าแม่ยุ้ยครับ ผมตัดสินใจดีแล้วนะครับ ผมจะขอลงก่อน ขอลาวงครับ เมื่อได้ที่เรียน ผมจึงจะหาสมัครร้านหรือวงที่ใกล้มหาลัยครับ
ค่ะ
ถ้าไม่มีผมก็จะเรียนอย่างเดียวครับ
ค่ะ
กราบลา ออกกราบขอบคุณแม่ยุ้ยแม่แพรวที่ครั้งหนึ่งเคยให้โอกาสผมได้ทำตามฝัน
ค่ะ
บุญคุณครั้งนี้ผมจะเก็บไว้ไม่ลืมตลอดไปนะครับแม่ อ่ะแล้วก็ยังบอกอีกนะครับ
ค่ะ
บอกว่าผมจะไม่เอ่ยคำลานะครับแม่ และผมหวังว่า ความเป็นลูกเป็นแม่จะยังคงอยู่เหมือนเดิมไม่ว่าอนาคตข้างหน้า ผมจะอยู่ที่ไหนฮาร์ทรักแม่ยุ้ยมากนะครับ
ค่ะ
อ่ะแล้วพี่ยุ้ยตอบกลับมานะครับ บอกว่าถ้าตัดสินใจดีแล้ว แม่ก็เคารพการตัดสินใจประมาณนี้
ค่ะ
อ่าเนี่ยคือในในใจความที่คุยกันน้องก็บอกชัดเจนว่าน้องขอลาลงก่อน แล้วน้องจะไปเรียนต่อก็จริง
ค่ะ
แต่บอกว่า
ค่ะ
น้องก็จะเลือกหาร้านหรือวงที่อยู่ใกล้กับมหาลัยแต่ถ้าไม่มีจริงๆเนี่ยน้องก็จะเรียนอย่างเดียวนี่คือเหตุผลของน้องนะฟังดีๆครับอืม
ใช่ ใช่ นี่ก็คือรายละเอียดจุดประสงค์สำคัญที่น้องฮาร์ทก็ได้
ครับ
อ่าวงอยู่อ่าได้วงสีเขียวไว้เนาะว่าขอลงจากวงเพื่อไปเรียนและหาสมัครร้านหรือวงที่ใกล้ไม่ได้บอกว่าแค่จะไปเรียนนะคะทุกคน
อืม อืม ครับ นะฮะ อืมครับผมแล้วก็ทางผู้จัดการผู้จัดการยุ้ยเองเนี่ยที่เป็นผู้จัดการของแพรวพราวแสงทองเนี่ยเขาก็รับรู้แล้วก็ยินดีกับน้องเนาะอวยพรให้น้อง
อ่า ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็ไม่ได้ติดขัดอะไรและทีนี้ก็อย่างแม่แพรวเองแพรวพราวแสงทองเองที่เป็นผู้บริหารเนี่ย
ค่ะ อ่ะ
ก็ไม่ได้ไม่ได้อะไรไงก็ไม่ได้ติดขัดอะไรเพราะน้องก็อยู่จนจบฤดูกาลแล้วน้องก็
ไม่ได้อะไร ใช่
ขอออกขอเดินตามฝันก็ไม่มีใครติดใจในประเด็นนี้เลย
ใช่ค่ะ
แต่มีแต่แฟนคลับแฟนเพลงเองที่เข้าใจผิดครับ
ค่ะ
เข้าใจผิดอาจจะอ่านไม่ครบหรือว่าอาจจะเข้าใจในเจตนาที่น้องออกไปเนี่ย
อืม
อาจจะเข้าใจไม่ครบถ้วนก็เลยมาดราม่าน้องว่าผิดหวังกับน้องบ้างว่าน้องอ่ะโกหกบ้างว่าจะไปเรียนว่าทำไมแบบว่าบอกว่าจะไปเรียนแต่ทำไมไปโผล่วงใหม่อะไรอย่างเงี้ยอืม
ค่ะ อ่า อืม อืมแล้วอ่ะแล้ว
จนล่าสุดน้องเองก็ไม่เกิดความไม่สบายใจเหมือนกันนอยเหมือนกันออกมาโพสต์ร่ายยาวมากๆนะสาวกู
ค่ะ อ่ะน้องฮาร์ทก็ออกมาโพสต์อีกโพสต์ล่าสุดว่าในคืนที่ท้องฟ้ามืดเราจะเห็นดาวชัดเจนที่สุดบางดวงมองชัดๆแล้วยิ่งสวยมากบางดวงมองชัดๆแล้วไม่สวยและน่ากลัวน้องฮาร์ทกราบขอบพระคุณ
อือฮึ ครับ อืม อือฮึ อืม
เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่แยกแยะได้และเข้าใจน้องฮาร์ทกลุ่มนี้คือคนที่คอยให้กำลังใจมาตลอดเพราะผมเองชัดเจนแต่วันแรกอยู่แล้วว่าผมจะเลือกวงที่สะดวกกับการเรียนซึ่งณ
อือฮึ ครับ
ขณะนั้นคือวงแสงทองผมก็เดินเข้าไปแบบไม่ได้สนดราม่าใดๆไม่สนคำถามต่างๆไม่เคยยุ่งเรื่องส่วนตัวเพราะผมมาขอโอกาสทำงานแค่นั้นและในวันนี้ก็เช่นการวงที่สะดวกกับการเรียนต่อของผมก็คืออลังการโชว์ผมก็เลือกวงนี้และจะทุ่มเทกับงานให้เต็มที่ตราบเท่าที่อยู่วงนี้การที่ผมออกจากวงแสงทองแฮชแท็กไม่มีเหตุผลหรือความจำเป็นใดที่ผมต้องโจมตีวงเก่าเพราะก็คือวงที่ให้โอกาสแลกกับผมและตลอดเวลาผมพูดเต็มปากว่าไม่เคยทำองค์กรเสียหายทั้งต่อหน้าและลับหลังทางตรงและทางอ้อมตลอดจนการวางตัวและ
อืม อืม อือฮึ อืม อือฮึ
ทำหน้าที่ผมทุ่มเทเสมอ ขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงผมกับอีก
ครับ
ห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนน้อยที่คอมเมนต์ลบกับผม ผมอ่านครับ แต่ไม่รู้สึกอะไรเท่าไหร่
อืม
เพราะที่ผ่านมาก็ไม่เคยเม้นหรือให้กำลังใจผม บางคนมาเม้นผมครั้งแรกคือมาด่านี่แหละครับ
อือฮึ
สุดท้ายนี้ก็คือขอยืนยันคำเดิมว่าน้องฮาร์ทจะอยู่ที่ไหนก็คือน้องฮาร์ทคนเดิม
อืม
ยืนหยัดบนความเหมาะสมและมีจุดยืนของตัวเองที่ชัดเจน
ครับ
ขายคุณภาพผลงานเช่นเดิม ขอพื้นที่เพียงสร้างผลงาน ขอบคุณแม่ๆที่เข้าใจและรักผมจากหัวใจจริง ฝากเมตตาและเข้าใจผมด้วยนะครับ ฮาร์ทพีรพัฒน์ แฮชแท็กหมอลำอลังการโชว์ แฮชแท็กเสียงวิหกค่ะบาวโจ้
ครับผมอ่ะ
ค่ะ
นี่ก็เป็นโพสต์เคลื่อนไหวล่าสุดจากน้องฮาร์ทพีรพัฒน์นะครับผมหลังจากที่น้องโดนดราม่าเนาะ
ค่ะ
เราเองก็เห็นเหมือนกันนะ เราก็เห็นจริงๆว่าคือมันมันก็มีแหละที่คนที่ไปดราม่าน้องแบบนี้จริงๆเราเราก็เห็นคอมเมนต์นั้นเหมือนกัน
ค่ะ
อืม ก็ขอให้น้องนะครับโฟกัสที่แฟนคลับที่ส่วนใหญ่
ค่ะ
เนาะ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ดีกว่าเนาะ
เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
ที่เขาที่เขาเข้าใจน้องแล้วก็ที่เขาพร้อมที่จะสนับสนุนผลักดันน้องจริงๆ
อืม
อย่าไปแคร์ในเสียงส่วนน้อยที่เขาไม่เข้าใจคนไม่เข้าใจอะค่ะยังไงเขาก็ไม่เข้าใจอยู่วันยังค่ำนะครับน้องฮาร์ทอืม
ค่ะ อืม ใช่แล้ว
และเราเชื่อว่าแฟนคลับของทางหมอลำแพรวพราวแสงทองเองเนี่ยจริงๆหลักๆเนี่ยส่วนใหญ่เหมือนกันเขาก็เข้าใจน้องนะ
ค่ะ เข้าใจค่ะ
อืมเขาก็เข้าใจน้อง แต่ก็จะมีส่วนน้อยบ้างที่มันจะไม่เข้าใจจริงๆก็มันก็
ค่ะ
อาจจะไม่เข้าใจนั่นแหละครับ เป็นกำลังใจให้น้องฮาร์ทนะครับ
ค่ะ
ขอให้ไปอยู่ที่ใหม่เนี่ย
ค่ะ
ไปอยู่กับหมอลำอลังการโชว์เสียงวิหกนะครับ ขอให้ปังๆ เพราะฤดูกาลหน้าหมอลำอลังการโชว์เนี่ยมาแน่นอนครับ เป็นหมอลำปีแรกที่มาแรงจริงๆ
ค่ะ ใช่แล้ว
อ่ะเนาะ
ค่ะ
อืม เอาฝากถึงแฟนคลับนะครับ
อ่ะ
สนับสนุนน้องดีกว่า เคารพในการตัดสินใจของน้อง ในเมื่อน้องเลือกแล้ว
ค่ะ
อ่า น้องเลือกแล้ว แล้วน้องเลือกที่จะอยู่ อ่า ไปสมัครงานใกล้กับที่เรียน ซึ่งวงที่น้องเลือกที่มันกระทบกับวงน้อยที่สุด กระทบกับงาน กระทบกับที่เรียนน้อยที่สุดเนี่ย ก็คือวงนี้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็เคารพการตัดสินใจของน้องดีกว่า สนับสนุนน้องดีกว่าเนาะ เด็กคนหนึ่งที่มีความสามารถอืม
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
ครับผม
อ่ะ
อ่ะ สำหรับวันนี้เราสองคนก็ขอลาไปก่อนนะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ